สวัสดีค่ะนะคะ เนื่องจากลูกชายยังไม่หนีจากตรงนี้พี่นิดก็เลยจะอัดคลิปนะคะ เสียงก็ไม่มีขายสินค้าตรงนี้เลยนะคะเพราะต้องอายเลยจ้ะพี่น้องวันนี้นะคะ เราก็เอามาด้วยนะคะ ชื่อว่าสบู่พิงค์เลดี้นะคะ เป็นสบู่นะคะ ระงับกลิ่นลดการสะสมเชื้อโรคสำหรับแม่ๆนะคะ มีสีเขียวกับสีชมพูแบบนี้ค่ะนะ
แม่
สำหรับใครที่ครับสวยแล้วเก่งมากนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นน้ำคาวปลากลิ่นประจำเดือน อาคารคันตกขาวเรื้อรังนะคะ
อันนี้
อ่ะเราแนะนำตัวนี้เลยชื่อว่าสบู่พิงค์เลดี้เป็นสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นนะคะระงับกลิ่นได้ดีค่ะเจ็ดวันเห็นผลนะคะ ใช้ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกลิ่นคันตกขาวจะดีขึ้นนะคะอ่ะจะช่วยให้กระชับด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองหลวมอยู่นะคะ มาเอาไปใช้มาเอาไปลองดูค่ะ ราคาแค่สามสิบเก้าบาทนะคะ ทักมาที่ Facebook นะคะพินิตยากรโสภานะ หรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง นะคะ ขายจริงส่งจริงค่ะนะ ขอบคุณเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีที่รู้จักนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายมาเอาไปลองใช้ก่อนเนาะอ่ะใช้ดีค่อยมาขายค่ะ